ซึ่งคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพิ่มเติมค่ะโดยเกษตรกรที่ได้รับการเยียวยาจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีได้ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติช่วยเหลือเพิ่มเติมนอกจากเงินจำนวน 2,222 บาทต่อไร่เป็นเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อนำไปเพาะปลูกใหม่หลังน้ำลดสำหรับปัญหาเรื่องรอยต่อระหว่างนโยบายรับจำนำข้าวกับประกันรายได้เกษตรกรคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเงินช่วยเหลือจำนวน 1,437 บาทต่อตัน ส่วนกรณีที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเพื่อหนีน้ำท่วมก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน 1,437 บาทต่อตันเช่นเดียวกัน
แต่สำหรับเกษตรกรที่ไม่ได้อาจจะเป็นได้2กรณีคือกรณีแรกนั้นมีการเก็บเกี่ยวก่อนเวลาเพื่อที่จะหนีน้ำท่วมอันนี้อาจจะเก็บเกี่ยวในช่วงต้นแล้วขายผลผลิตไม่ได้ราคานะคะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเกษตรกรนั้นไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมแต่มีปัญหาในช่วงของรอยต่อระหว่างระบบรับประกันกับระบบรับจำนำวันนี้คณะมติคณะรัฐมนตรีนั้นก็ได้มีการให้เยียวยาในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นอีกเป็นจำนวนเงิน 1,437 บาทค่ะ
นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพิ่มเติมวงเงินรวม 7,204 ล้านบาทโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มประกอบด้วยเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกข้าวได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมทั้งหมดจะมีการชดเชยเพิ่มเติมในส่วนที่เสียหายตันละ 1,437 บาทโดยไม่จำกัดจำนวนผลผลิตที่ได้รับความเสียหายและให้การช่วยเหลือเมล็ดพันธุ์ข้าวทุกชนิดที่เสียหายจากน้ำท่วมตามจริงแต่ไม่เกิน 10 ไร่ ไร่ละ 10 กิโลกรัมโดยจะมีการตรวจสอบจากข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วและกลุ่มเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวก่อนกำหนดก็จะชดเชยให้ตันละ 1,437 บาท ทั้งนี้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จ่ายเงินชดเชยในเบื้องต้นไปก่อนหลังจากนั้นรัฐบาลจะอนุมัติงบประมาณดังกล่าวส่งคืนธกส.ต่อไปซึ่งมาตรการเยียวยาเพิ่มเติมครั้งนี้จะสามารถจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรได้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการเยียวยาไปแล้วทั้งหมดจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิต 2554/2555 ที่จะเริ่มโครงการในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ได้ โดยจะมีเกษตรกรได้รับการชดเชยทั้งหมด 351,254 ครัวเรือนขณะที่ปริมาณผลผลิตข้าวที่จะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2554 อยู่ที่ 8,800,000 ไร่ หรือเฉลี่ยผลผลิตข้าวทั้งหมด 4,500,000 ตัน ด้านนายสอนสุธากล่ำมาลีหรือถั่วแระเชิญยิ้มนะคะนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยเข้าพบนายกรัฐมนตรีนำศิลปินตลกลงพื้นที่ประสบอุทกภัยร่วมกับกรมการแพทย์โดยจะไปแสดงเพื่อช่วยฟื้นฟูและให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณและรับปากจะประสานผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดให้ ขณะที่นักข่าวอาสาสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดตพร้อมด้วยนายสมบูรณ์กลบฟ้าและนางบุญธริกาประสงค์ดีประธานอพปร.เขตลาดพร้าวได้นำคณะอาสาสมัครจากกรุงเทพมหานครไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยใช้ชื่องานว่ารวมน้ำใจเพื่อไทยกู้ภัยน้ำท่วมซึ่งมีประชาชนจากตำบลบางบานตำบลมหาพรามตำบลบางสนีและตำบลวัดตะกูมารับสิ่งของบริจาคอยู่ที่บริเวณสหกรณ์การเกษตรและสำนักงานเทศบาลตำบลบางบานจำนวน 1,700 ชุด